กิจกรรมพัฒนาเทคโนโลยีทุ่นแรงสำหรับเกษตรแปรรูปของชุมชน ภายใต้โครงการยกระดับสินค้าเกษตรสู่เกษตรอุตสาหกรรม ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ ห้า กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม เพื่อพัฒนาศักยภาพและเพิ่มขีดความสามารถในการผลิตและแปรรูปให้แก่ผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรมเกษตร ด้วยเทคโนโลยีทุ่นแรงสำหรับเกษตรแปรรูป
สวัสดีค่ะ วิไลลักษณ์ชูช้างค่ะ เป็นผู้จัดการอ่าหจก.คีรีรุ่งเรือง สองสองสอง ค่ะ ธุรกิจของหจก.คีรีรุ่งเรืองนะคะ ภายในหจก.ก็จะมีผลิตภัณฑ์จากมูลไส้เดือนค่ะ ก็จะเป็นปุ๋ยมูลไส้เดือน วัสดุเพาะที่มีส่วนผสมของมูลไส้เดือนค่ะ อ่า แล้วก็จะมี ตอนนี้เรามีผลิตภัณฑ์ เรามีเห็ด แต่ว่าเราทำก้อนเห็ดจากฟางข้าวนะคะ เราใช้ฟางข้าวในชุมชนมาพัฒนาเป็นก้อนเห็ด แล้วก็เรานำดอกเห็ดที่ได้อะค่ะ มาแปรรูปเป็นข้าวเกรียบเห็ด เป็นเส้นเห็ด แล้วก็จะมี อ่า แหนมเห็ดด้วยค่ะ โดยภายในหจก.เรานะคะ ก็จะรับเป็นศูนย์เรียนรู้สำหรับในส่วนของราชการค่ะ ก็จะเป็นศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่ของจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ แล้วก็จะเป็น อ่า สถานที่สำหรับเวิร์กช็อปให้บุคคลภายนอกที่สนใจเข้ามาศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงไส้เดือน เกี่ยวกับการทำก้อนเห็ดจากฟางข้าว เกี่ยวกับ อ่า การเลี้ยงไก่พื้นเมืองค่ะ โดยวิทยากรที่อยู่ภายในฟาร์มนะคะ เราก็จะเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในการทำก้อนเห็ดมามากกว่า สิบ ปี แล้วก็เลี้ยงไส้เดือนมามากกว่า ห้า ปีค่ะ
จากการวินิจฉัยสภาพปัจจุบันของห้างหุ้นส่วนจำกัด คีรีรุ่งเรือง สองสองสอง กระบวนการที่ควรปรับปรุงคือขั้นตอนของการนวดแป้งในการผลิตข้าวเกรียบเห็ด ปัจจุบันเป้าหมายของการผลิตข้าวเกรียบเห็ดอยู่ที่ สี่สิบ กิโลกรัมต่อเดือน สภาพปัจจุบันจากการผลิตใช้วัตถุดิบคือแป้งและส่วนผสมประมาณ สาม กิโลกรัมต่อครั้ง พนักงานในการนวดแป้งหนึ่งคนใช้เวลาเฉลี่ย สามสิบ นาทีต่อรอบการผลิต ระยะเวลาหนึ่งวัน ผสมและนวดเฉลี่ย สิบห้า กิโลกรัม ซึ่งหลังจากที่นวด สิบห้า กิโลกรัม จะสามารถผลิตแผ่นข้าวเกรียบเห็ดได้ สาม กิโลกรัม ขั้นตอนของการนวดแป้ง พนักงาน จะใช้เวลาในการนวดแป้งเป็นระยะเวลานาน เพราะถ้าหากส่วนผสม ของแป้งและส่วนผสมอื่นไม่เข้ากันเป็นเนื้อเดียวแล้ว จะก่อให้เกิดข้าวเกรียบที่ไม่ได้คุณภาพ พนักงานจึงต้องใช้เวลาในการนวดแป้งนานและเกิดความเมื่อยล้าของร่างกาย ส่งผลต่อประสิทธิภาพในการทำงานที่ลดลง และกำลังการผลิตที่ต่ำ
สวัสดีครับก็วันนี้จะมาแนะนำนะครับเครื่องนวดแป้งนะครับ ก็หลักการทำงานนะครับก็จะมีนะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่ใส่ แป้งนะครับก็จะมีแท่งกวนแป้งนะครับซึ่งต่อเข้ากับตัวโซ่แล้วก็สายพานนะครับโดยที่ต้นกำลังของชุดนี้ก็จะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าที่อยู่ด้านล่างนะครับ ชุดนี้ข้อดีของมันคือนะครับเราสามารถที่จะทำความสะอาดได้ง่ายนะครับโดยที่ เราสามารถที่จะนะครับพลิกด้านของตัวนะครับถาดผสมแป้งได้นะครับโดยที่ผู้ประกอบการสามารถที่จะผลัก แท่นนี้แล้วก็ดึงนะครับ ผลักไปตรงๆแล้วก็ สามารถที่จะเอียงได้นะครับ ก็จะช่วยให้ทำความสะอาดง่ายขึ้นนะครับ ก็จะเป็นหลักการเบื้องต้นคร่าวๆนะครับที่ทางผู้ประกอบการจะได้เรียนรู้นะครับ ตัวที่ต้องการบำรุงรักษาก็จะมีเรื่องของนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตลับลูกปืนนะครับต่างๆก็จะต้องการอัดจระบี นะครับก็จะดูว่าจระบีของลูกปืนแห้งไหมแล้วก็ทำการอัดจระบี นะครับมีอยู่สี่ชุดนะครับหนึ่ง สอง สามแล้วก็ สี่ชุด นะครับ แล้วก็นะครับในเรื่องของการล้างนะครับเราก็จะทำการนะครับเมื่อใช้เสร็จก็ต้องทำการล้างตัวถัง นะครับ โดยที่ก่อนล้างนะครับอยากให้ทางผู้การเนี่ยช่วยที่จะ คุมมอเตอร์ไว้อาจจะใช้ผ้าใบหรือว่าใช้ถุงพลาสติกคุมไว้หลังที่ใช้งานเสร็จแล้วก็เวลาทำการล้างก็จะได้ไม่โดนมอเตอร์ นะครับ
หลังจากที่ได้เข้าร่วมกับกิจกรรมพัฒนาเทคโนโลยีทุ่นแรงสำหรับเกษตรแปรรูปชุมชนนะคะ โดยศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาค ห้า กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม โดยทางทีมที่ปรึกษาค่ะ ได้เข้ามาช่วยออกแบบพัฒนาเทคโนโลยีทุ่นแรงที่เป็นเครื่องนวดแป้งค่ะ แล้วก็มาถ่ายทอดองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับหลักการทำงาน การใช้เครื่อง ขั้นตอนการทำงาน และที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องเอ่อการบำรุงรักษา เครื่องเครื่องนวดแป้งว่าจะ ให้กลุ่มผู้ประกอบการใช้เครื่องไม้เครื่องมือแบบไหน ดูแลรักษาแบบไหน ถึงอายุการใช้งานของมอเตอร์ถึงจะดี แล้วก็ไม่ เสียค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงที่บ่อยมากนักค่ะ รวมทั้งให้คำปรึกษาแนะนำการนำเครื่องทุ่นแรงมาประยุกต์ใช้ค่ะ สำหรับผลที่ได้รับจากการเข้าร่วมกิจกรรม กิจการสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตค่ะ เพิ่ม จำนวน สินค้าจากที่เคยใช้ระยะเวลาในการ ผลิตแล้วได้จำนวนน้อย กลับเป็นว่าระยะเวลาในการผลิตกับผลผลิตที่ได้นะคะ เพิ่มมากขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะ ทำให้ผลิตสินค้าได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ได้ตาม จำนวนที่ลูกค้าสั่งเข้ามาค่ะ รวมทั้งต้นทุนของการผลิต แล้วก็ยอดขายก็เพิ่มขึ้นด้วย จากปริมาณสินค้าที่ผลิตได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาค ห้า ที่ได้นำกิจกรรมดีๆมาช่วยพัฒนาต่อยอดผู้ประกอบการ และทำให้ผู้ประกอบการที่เป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่ค่ะ สามารถเข้ามาสร้าง ธุรกิจขับเคลื่อนชุมชนของตัวเองไปได้ ขอบพระคุณณที่นี้ค่ะ